แพทย์แนะนำไม่ใส่รองเท้าแตะด้วยเหตุผล ห้า ข้อนี้ แพทย์แนะนำไม่ใส่รองเท้าแตะด้วยเหตุผล ห้า ข้อนี้ อ่านจบแล้วอึ้งไปเลย ผู้เชี่ยวชาญเป็นจำนวนมากได้เตือนถึงอันตรายของการสวมใส่รองเท้า และหนึ่งในนั้นคือรองเท้าแตะ รองเท้าชนิดนี้อาจสวมใส่ง่ายสบายเท้า แต่มันสร้างอันตรายให้กับคุณได้ เพราะพื้นของรองเท้าไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับร่างกายของคุณ อาจทำให้เกิดการลื่นล้มในขณะที่เดิน และนี่คือ ห้า เหตุผลที่คุณควรหยุดใส่รองเท้าแตะ หนึ่ง มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดการสะดุด สายรูปตัววายตรงกลางของรองเท้าแตะอาจเกิดการพลิก และนั่นหมายถึงความเสี่ยงสูงที่คุณจะเกิดการลื่นไถลและสะดุดล้มมากกว่าการสวมใส่รองเท้าชนิดอื่นๆ รายงานจากแพทย์ได้ระบุว่ามีคนเป็นจำนวนมากประสบกับข้อเท้าแพลงและการบาดเจ็บอื่นๆ เพราะการสวมใส่รองเท้าแตะ สอง สร้างปัญหาให้กับข้อต่อและกล้ามเนื้อในร่างกาย การสวมใส่รองเท้าแตะเป็นเวลานานหลายชั่วโมง จะทำให้เท้าและข้อเท้าปวดเมื่อย ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณ มันสามารถทำให้เกิดอาการปวดส้นเท้า ดึงในบริเวณกล้ามเนื้อ รวมถึงการอักเสบที่เอ็น และการสวมรองเท้าแตะเป็นประจำ ยังสามารถทำให้เกิดโรคเอ็นฝ่าเท้าอักเสบอีกเช่นกัน สาเหตุเพราะเอ็นเท้าจะถูกดึงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราต้องเดินบนพื้นผิว แข็งๆ โดยไม่มีแผ่นรองรับการกระแทกของรองเท้าที่ได้มาตรฐาน สาม สร้างนิสัยที่ไม่ดี รองเท้าแตะสามารถเลิกและหลุดออกจากเท้าได้อย่างง่ายดาย เพราะมันไม่ได้สร้างมาเพื่อยึดเกาะเท้าของเรา เพื่อหลีกเลี่ยงการหลุดของรองเท้า พวกเขามักจะเดินช้าๆ ก้าวสั้นๆ และใช้ปลายนิ้วเท้ากดรองเท้าไว้ จนมีเสียงดัง ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีมากๆ และในระยะยาวมันสามารถทำให้นิ้วเท้าของคุณผิดรูป และนำไปสู่การปวดสะโพกและข้อเข่า สี่ แผลตุ่มพอง สวมรองเท้าแตะสามารถทำให้เกิดแผลตุ่มพอง ระหว่างนิ้วเท้าของคุณ แผลเหล่านี้ยิ่งสร้างความยากลำบากต่อการเดินและสร้างความเจ็บปวดให้อย่างมาก อีกทั้งยังสามารถได้รับเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศอีกด้วย ห้า เกิดแรงกดดันในสรีระของคุณ รองเท้าแตะสร้างความเสียหายให้กับสรีระและโครงสร้างกระดูกสันหลังของคุณ เนื่องจากรองเท้าไม่มีการรองรับที่ดีสำหรับเท้า มันอาจจะทำให้เกิดการพลิก ซึ่งเป็นอันตรายต่อกระดูกของคุณ ทำให้คุณปวดหลังและปวดข้อต่อ นิ้วเท้าผิดรูป นี่จึงเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรใส่รองเท้าแตะ ควรหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเท้าของคุณ คุณควรพยายามสวมรองเท้าคัชชู แทนการสวมรองเท้าแตะ เนื่องจากรองเท้าคัชชูจะช่วยรองรับหลังของคุณได้ดี และยังป้องกันการสะดุดลื่นล้ม เนื่องจากยังป้องกันฝุ่น และสิ่งสกปรกต่างๆ ให้กับเท้าของคุณอีกด้วย แต่หากคุณต้องการสวมใส่รองเท้าแตะ คุณต้องเลือกแบบที่ไม่บางจนเกินไป และพื้นรองเท้าควรมีเส้นโค้งเล็กๆน้อยๆเพื่อป้องกันการลื่นล้ม อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ